พระเอกดังควงสองเลยจ้า ซ้ายข้างขวาข้าง คู่จิ้นแฟนตัวจริงมาครบ เรียกว่าเป็นภาพสุดฟินที่ชาวเน็ตแห่กดไลค์และแซวกันเพียบเลยล่ะค่ะ กับภาพที่พระเอกหนุ่มบอยปกรณ์ถ่ายภาพ group shot โอบบ่าซ้ายขวากับสองสาว ทั้งแฟนตัวจริงอย่างเฟย์พรปวีณ์ และอดีตคู่จิ้นอย่างชิปปี้ศิรินทร์ โดยชิปปี้ได้ลงแคปชั่นว่า ฉันมายินดีกับความรักที่สดใส ส่วนบอยก็บอกว่า อย่ามาทำหน้าแบบนั้นนะชิป อย่าให้เซด งานนี้ก็มีทั้งเพื่อนๆในวงการและแฟนคลับเข้ามาแซวกันเพียบเลยล่ะค่ะ เช่น นี่ถ้าพี่บอยมือลั่นแท็กผิดคนได้แกงหม้อใหญ่เลยงานนี้ พามาเจอกันจนได้นะเฮีย เฮียเอาอยู่ รวมถึงสายตาคุณบอยคือโฟกัสได้แค่คนเดียว ฮ่าฮ่าฮ่า เกิน เป็นต้นค่ะ